รวมพระสมเด็จวัดระฆังราคาแพงที่สุดรุ่นยอดนิยมทุกพิมพ์ทุกรุ่นพระสมเด็จวัดระฆังมูลค่าสูงหลักร้อยล้าน หากกล่าวถึงสมเด็จวัดระฆังสุดยอดวัตถุมงคลที่ถูกยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานหลายร้อยปีแต่ความนิยมของพระสมเด็จวัดระฆังก็ยังคงความเป็นอมตะมีพุทธคุณที่เข้มขลังเป็นเลิศทั้งยังเป็นที่หมายปองอยากครอบครองของเหล่านักสะสมพระมากมายทั้งชาวไทยและต่างชาติถึงปัจจุบันจะหาพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆยุคต้นๆจับได้ยากเพราะส่วนใหญ่ได้อยู่ในมือของนักสะสมระดับสูงไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีนักการเมืองหรือแม้แต่นักธุรกิจผู้ได้ครอบครองพระสมเด็จ มากไปกว่านั้นราคาพระสมเด็จวัดระฆังทุกรุ่นก็มีมูลค่าพุ่งสูงจนถูกเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังราคาร้อยล้านบาทไปแล้ว ทั้งยังเป็นตำนานพระเครื่องที่ถูกฉายซ้ำอยู่เสมอในยุคปัจจุบันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆพระพุทธาจารย์โตวัดระฆังทุกรุ่นพระสมเด็จวัดระฆังทุกพิมพ์ทุกเนื้อทุกรุ่นต่างเป็นที่กล่าวขานและยอมรับสูงมากในวงการพระเครื่องที่ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ราวช่วงรัชกาลที่สี่โดยพระสมเด็จวัดระฆังแท้นั้นเซียนพระจะรู้กันดีว่าพระสมเด็จแต่ละพิมพ์แต่ละรุ่นจะมีจุดตำหนิเป็นเอกลักษณ์เฉพาะให้สังเกตทั้งจุดตำหนิของพิมพ์ทรงจุดตำหนิเหนือพระรอยคราบขอบพระ หลังพระสมเด็จวัดระฆังมีกี่แบบหรือองศาเอียงขวาเอียงซ้ายที่เป็นจุดตำหนิพระสมเด็จวัดระฆังต่างๆนอกจากนี้ยังพบว่าพระสมเด็จวัดระฆังมีหลายพิมพ์และต่างถูกเรียกกันไปหลากชื่อตามเรื่องราวประสบการณ์หรือตามลักษณะพิมพ์พระนั้นๆเช่นสมเด็จวัดระฆังยุคต้นพิมพ์ชาวบ้านสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์ครูพระสมเด็จร้อยปีวัดระฆังสมเด็จคะแนนวัดระฆังจิ๋วหรือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หลวงพ่อวิจารณ์เป็นต้น พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมมีอะไรบ้าง หนึ่ง พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน สอง พิมพ์ทรงเจดีย์ สาม พิมพ์ฐานแซม สี่ พิมพ์เกศบัวตูม ห้า พิมพ์ปรกโพ พระสมเด็จวัดระฆังมีทั้งหมดกี่พิมพ์กี่เนื้อมวลสารคำตอบที่หลายคนน่าจะสงสัยเพราะขนาดเซียนพระหรือนักสะสมระดับท็อปท็อปเรื่องนี้ก็เป็นอีกความยากที่จะหาคำตอบได้อย่างชัดเจนแต่วันนี้ทางรายการจะพาไปรู้จักกับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นิยมทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง พระสมเด็จวัดระฆังราคาสิบล้านคือพระสมเด็จยุคไหนบ้างต้องบอกเลยว่าราคาพระสมเด็จวัดระฆังของพุทธาจารย์โตทุกรุ่นมีมูลค่าการเช่าหาสูงและหาจับได้ยากทั้งหมดทั้งพระสมเด็จวัดระฆังแท้ยุคต้นยุคกลางและยุคปลาย เพราะด้วยพุทธคุณและบารมีพระเครื่องที่ผู้ห้อยสวมใส่ประสบพบเจอกับอภินิหารความแคล้วคลาดอย่างน่าประหลาดใจและความศักดิ์สิทธิ์ครอบคลุมรอบด้านเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังนั้นเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางจิตวิญญาณจึงทำให้เป็นพระเครื่องอันดับหนึ่งที่มีมูลค่าราคาสูงตามไปด้วย หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หรือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานรุ่นที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จยุคต้นที่สร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้า ที่วัดระฆังโคสิตารามวรมหาวิหารหากกล่าวว่าพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นไหนแพงที่สุดต้องยกให้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ราคาแพงที่สุดอยู่ที่ประมาณสิบล้านถึงหลักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท แน่นอนว่าปัจจุบันมีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยความพิเศษของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่คือเป็นรุ่นที่พระพุทธาจารย์โตปลุกเสกขึ้นด้วยเนื้อมวลสารและผงพุทธคุณสุดเข้มขลังที่สำคัญความไม่สมบูรณ์ของพระพิมพ์หรือเรียกว่าจุดตำหนิพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นั้นยิ่งเป็นไฮไลท์เด็ดที่นักเล่นพระหมายปองแถมยังเป็นเครื่องการันตีว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แท้อีกด้วยซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แบ่งออกด้วยกันหลายพิมพ์หลายบล็อกเช่นสมเด็จวัดระฆังอกวีพิมพ์ใหญ่หรือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเป็นต้น สอง พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมยุคต้นหนึ่งในพิมพ์นิยมของพระสมเด็จวัดระฆังจากกรุยุคต้นที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้ปลุกเสกขึ้นเป็นอีกพิมพ์ที่มีพุทธศิลป์สวยงามคมลึกและเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณครอบด้านเรียกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม ราคาแพงสูงไปสู่หลักสิบล้านบาท หรือหากเป็นองค์แชมป์ราคาพระสมเด็จวัดระฆังราคาพุ่งไปหนึ่งร้อยล้านโดยพระสมเด็จฐานแซมวัดระฆังนั้นมีด้วยกันแปดพิมพ์นิยมได้แก่พระสมเด็จวัดระฆังฐานแซมพิมพ์เคือง พิมพ์โปร่งพิมพ์ชลูดพิมพ์ป้อมพิมพ์สันทัดพิมพ์ย่อม พิมพ์อกร่องหูยานฐานเส้นและพิมพ์อกร่องหูยานฐานบางซึ่งแต่ละพิมพ์ทรงจะมีจุดสังเกตวิธีดูพระสมเด็จวัดระฆังฐานแซมรวมทั้งจุดตำหนิที่แตกต่างกันออกไป สาม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์โบราณรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมไม่น้อยอัดแน่นไปด้วยผงพุทธคุณและผู้เช่าผู้บูชาหลายคนต่างกล่าวขานกันถึงประสบการณ์ขนหัวลุกที่ได้พบเจอพูดง่ายๆเลยว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์แท้ทุกพิมพ์นั้นหาได้ค่อนข้างยากแล้วในปัจจุบันโดยสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์มีทั้งหมดสี่พิมพ์ได้แก่พิมพ์เคืองหรือพิมพ์ใหญ่เคืองพิมพ์ชลูดพิมพ์สันทัดและพิมพ์ย่อมหรือพิมพ์เล็กซึ่งราคาในการเช่าหาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์สูงสุดอยู่ที่หลักสิบล้านไปถึงร้อยล้านบาท สี่ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพ พระสมเด็จปกโพวัดระฆังพิมพ์โบราณกรุต้นอีกหนึ่งพิมพ์นิยมมาตรฐานที่สร้างขึ้นโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีเรื่องเนื้อมวลสารและพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงเพราะอัดแน่นเต็มเปี่ยมมีพุทธคุณครบแน่นอนแต่ไฮไลท์สำคัญของพระสมเด็จรุ่นนี้ก็คือในปัจจุบันวงการพระเครื่องหาจับพระสมเด็จปกโพวัดระฆังไม่ได้แล้วเป็นรุ่นที่หายากที่สุดเพราะมีจำนวนการผลิตไม่ถึงสิบองค์ บ้างก็บอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพมีหลายทรงพิมพ์เช่นพระสมเด็จปกโพวัดระฆังโพห้าโพเจ็ดโพแปดและโพเก้าเป็นต้นโดยพระสมเด็จปกโพวัดระฆังรุ่นนี้ได้ช่างหลวงหลวงวิจารณ์เจียรนัยเข้ามามีบทบาทอย่างมากทำให้หลายคนเรียกสมเด็จพิมพ์นี้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังปกโพพิมพ์หลวงวิจารณ์ ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพมีราคาเช่าหาไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท ห้า พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมเป็นพระสมเด็จที่หาได้น้อยพอๆกับพระสมเด็จปกโพวัดระฆังด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยมากและความพิเศษของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมหลายคนเรียกว่าเป็นพระสองคลองหรือพระฝากกลุนั่นก็คือเป็นพระสมเด็จพบที่กลุวัดบางขุนพรหมโดยพระสมเด็จเกศบัวตูมวัดระฆังมีด้วยกันห้าพิมพ์คือพระสมเด็จเกศบัวตูมวัดระฆังพิมพ์เคืองพิมพ์โปร่งพิมพ์สันทัดพิมพ์เกศบัวเรียวและพิมพ์ย่อม หรือพระสมเด็จเกศบัวตูมพิมพ์เล็ก หากใครได้ครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนั้นก็ถือว่ามีบารมีวาสนาอย่างมากโดยพระสมเด็จวัดระฆังเกศบัวตูมสภาพสวยคมชัดมักจะเรียกกันว่าองค์ครูมีมูลค่าในการเช่าบูชาสูงถึงหลักสิบล้านบาท หก พระสมเด็จพิมพ์คะแนนวัดระฆัง สมเด็จคะแนนวัดระฆังจิ๋วหรือเรียกว่าพระสมเด็จคะแนนรุ่นฉลองสมณศักดิ์คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์คะแนนที่มีขนาดเล็กจิ๋วประมาณนิ้วก้อยหรือขนาดเท่าเหรียญบาทสร้างขึ้นช่วงปีพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปด สันนิษฐานว่าสร้างโดยสมเด็จพุทธาจารย์โตโดยสมเด็จคะแนนเป็นสมเด็จวัดระฆังรุ่นสองที่มีคติการสร้างตามธรรมเนียมโบราณประกอบด้วยหลายทรงพิมพ์ด้วยกันเช่นสมเด็จคะแนนวัดระฆังพิมพ์อกครุฑหรือพิมพ์ใหญ่เป็นต้นซึ่งพระสมเด็จคะแนนวัดระฆังมีพุทธคุณเด่นไม่แพ้พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เลยสำหรับราคาพระสมเด็จคะแนนจิ๋ววัดระฆังแพงที่สุดอยู่ที่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนบาท เจ็ด พระสมเด็จร้อยปีวัดระฆังปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีสร้างขึ้นในโอกาสครบร้อยปีวันมรณภาพพระสมเด็จพุทธาจารย์โตโดยพระราชธรรมภานีอดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกอันยิ่งใหญ่ถึงสามครั้งด้วยกันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงเพราะพุทธคุณก็โดดเด่นไม่แพ้พระสมเด็จยุคแรกๆเลย โดยสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีมีทั้งหมดหกพิมพ์ได้แก่สมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีพิมพ์เสียนโต เอ บล็อกแรกหรือบล็อกเส้นผ้าทิพย์บล็อกไม่มีเส้นผ้าทิพย์พิมพ์เสียนโต บี พิมพ์เส้นด้ายหรือบล็อกเส้นด้ายลึกบล็อกเส้นด้ายใหญ่และบล็อกเส้นด้ายเล็กพิมพ์ไข่ปลาเลือนพิมพ์ซุ้มซ้อนและพิมพ์ต้อใหญ่ซึ่งพระสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีแท้ราคาแพงที่สุดอยู่ที่หลักแสนปลายๆหรือเริ่มต้นที่ราคาหลักหมื่นบาท อันดับสุดท้าย แปด พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผ่านการทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างมีมนต์ขลังโดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพร้อมพระเกจิอาจารย์วัดดังมากมายในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยด้านหลังสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยสิบแปดปีทุกพิมพ์จะมีเอกลักษณ์เป็นตรายางรูประฆังทั้งนี้พระสมเด็จอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีพิมพ์นิยมมีทั้งหมดห้าพิมพ์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์รูปเหมือนพิมพ์ปลกโพพิมพ์ใหญ่และพิมพ์คะแนนปัจจุบันมีการเช่าหาซื้อพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อยู่ที่หลักพันบาทคาดว่าจะถึงหลักหมื่นต้นๆได้หากเป็นพระสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยสิบแปดปีที่ทรงพิมพ์คมชัดองค์สวย นี่คืออันดับพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นยอดนิยมราคาแพงที่สุดเรียกได้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังยังคงเป็นอันดับหนึ่งของตลาดพระเครื่องไทยที่มีมูลค่าสูงที่สุดและยังเป็นที่ต้องการสูงสุดด้วย ที่สำคัญยังโดดเด่นเรื่องพุทธคุณครอบคลุมทุกด้านทั้งเมตตาโชคลาภและแคล้วคลาดซึ่งในปัจจุบันพระสมเด็จโตวัดระฆังทุกรุ่นทุกพิมพ์ของแท้หายากมากและราคาพุ่งสูงขึ้นตลอดเวลานักสะสมพระที่สนใจพระสมเด็จพิมพ์นิยมก็สามารถหาเช่าได้แต่ในยุคปัจจุบันก็ไม่สามารถหาเช่าได้ง่ายๆเช่นกันเพราะพระก็เลือกเจ้าของถ้าเจ้าของมีศีลธรรมหรือมีบุญเก่ามีบุญเชื่อมโยงกันกับพระเครื่องที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสร้างขึ้นผู้นั้นก็คงได้ครอบครอง นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังราคาแพงที่สุดทุกรุ่นรุ่นยอดนิยมทุกพิมพ์ทุกรุ่นมูลค่าสูงร้อยล้านบาท ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำคลิปดีๆให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันเรื่อยๆนะครับ